สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาสามสูตรเทียบชนหลักร้อยบนนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า สูตรที่เราคำนวณมานะครับมันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ ก็จะมีสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับ งวดที่แล้วนะครับหลักร้อยนี่ ลงไว้สามสูตรนะครับ หลุดไปสองสูตรนะครับเข้ามาสูตรเดียวนะครับ ตัวชนก็หลุดนะครับถ้าสูตรหนึ่งสูตรใดผิดนี่ตัวชนก็จะผิดนะครับงวดที่แล้ว ก็หลุดนะครับหลักร้อยนะครับก็เข้ามาหนึ่งสูตรนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ ของงวดที่แล้วลงเทียบชนกันไว้ก็ชนกันที่ห้าหกแปดนะครับ แต่ตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ดนะครับเดี๋ยวงวดนี้มาเทียบชนให้สามสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่สองสูตร สูตรเก่าหนึ่งสูตรนะครับก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ ย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับ เทียบชนจากสูตรที่เข้ามาน้อยที่สุดนะครับก็คืองวดที่ออก เก้าหกสอง นะครับงวดแรกนี้ชนกันเก้าตัวเดียวนะครับ หลักร้อยบนนะครับคือเลขเก้า ชนกันสามตัวศูนย์ สาม สองนะครับออกศูนย์ สี่ สี่เลขศูนย์เข้ามา ชนกันสามตัวนะครับสอง ห้า หนึ่งกับรางวัลที่ออกสอง สอง หนึ่งนะครับ หลักร้อยบนนะครับเลขสอง ชนกันสามตัวหก เก้า แปดกับรางวัลที่ออกแปด สี่ สามนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขแปด ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับออกแปด หก สาม ชนกันที่เลขสองนะครับตัวเดียวนะครับกับรางวัลที่ออกสอง ศูนย์ เก้า ชนกันที่เลขสี่กับเลขเจ็ดนะครับกับผลรางวัลที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเลขเจ็ดเข้ามา อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติของทั้งสามสูตรนะครับเรามาดูสูตรนะครับงวดนี้ สูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วสูตรนี้ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกหกหกห้านะครับ เข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที่เราเห็นผลงานก็สองงวดล่าสุดนะครับ เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับของงวดที่แล้วคำนวณไว้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กับรางวัลที่ออก เจ็ด เจ็ด เก้านะครับ เลขเจ็ดนะครับเข้ามา วันนี้มาตามต่อนะครับจะไปต่อหรือไม่ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยล่างนะครับตัวแรกมาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบ โทษที มาบวกด้วยหลักสิบหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลขสาม หลักสิบนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสี่ หลักหน่วยเลขแปด สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้านะครับ ได้เลขห้า เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็น หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งกุมภา หกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ สูตรที่สองนะครับสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ สถิติเข้ามา จากงวดที่ออก หกหกสองนะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามา คร่าวๆนะครับ งวดแรกเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามอีกเป็นยี่สิบหก ตัวแรกลบสามนะครับ หกลบสามเหลือสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้านะครับเอาตัวท้ายนะครับทั้งหมดห้าตัวเหมือนกัน หก สาม เก้า สอง ห้านะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขหก ศูนย์ เจ็ด สาม หก เก้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหก สอง เก้า ห้า แปด หนึ่งนะครับเลขเก้าเข้ามา สามศูนย์หกเก้าสองนะครับเลขศูนย์เข้ามา สองเก้าห้าแปดหนึ่งนะครับเลขสองเข้ามา เก้าหกสองห้าแปดนะครับเลขแปดเข้ามา เก้าหกสองห้าแปดนะครับเลขแปดเข้ามา เก้าหกสองห้าแปดนะครับเลขสองเข้ามา ของที่ผ่านมานะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเจ็ด เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับลบสามเหลือสี่ สี่บวกหกเป็นสิบนะครับเอาตัวท้ายนะครับ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามได้หกนะครับ กับรางวัลที่ออกเจ็ด เจ็ด เก้านะครับเลขเจ็ดเข้ามาเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ สถิติก็สอง สี่ หก แปด เก้า สอง สี่ หก เก้างวดนะครับ ของงวดนี้ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ ลบสามนะครับ ยี่สิบลบสามเหลือสิบเจ็ดเอาตัวท้ายนะครับเลขเจ็ด เจ็ดบวกหกนะครับเป็นสิบสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า ศูนย์เจ็ดสามหกเก้าหนึ่งกพหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง แล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง เรามาดูสูตรที่สามนะครับ เป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับเทียบชนจากงวดนี้นะครับจากสูตรนี้ที่เข้ามาน้อยที่สุดนะครับ งวดแรกนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ ได้เลขศูนย์เพิ่มไปทีละสามแต้มห้าตัวเหมือนกันนะครับสูตรนี้ศูนย์ สาม หก เก้า สองกับรางวัลที่ออก เก้า หก สองนะครับเลขเก้าเข้ามา ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับเลขศูนย์เข้ามา สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับ เลขสองเข้ามา หก เก้า สอง ห้า แปดนะครับเลขแปดเข้ามา ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ เลขแปดเข้ามา เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง เลขสองเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้สามบวกสามเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับ เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับ เลขเจ็ดนะครับเข้ามา อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับเป็นอดีตเข้ามาก็เจ็ดงวดนะครับสูตรนี้ ปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับของงวดนี้ ศูนย์บวกศูนย์บวกเก้าบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบหกได้เลขหก เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นเก้า สอง ห้า แปด หนึ่งกุมภาหกแปด รอลุ้นนะครับว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลัก หมื่นนะครับบวกกันสองครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราลองเอาสามสูตรนี้มาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ สูตร นี้ได้ หก เก้า สอง ห้า แปดนะครับสูตรที่สาม สูตรนี้ได้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรเก่า ไม่ใช่สูตรเก่ากับสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ ศูนย์ เจ็ด สาม หก เก้า ถ้าเรามาดูทั้งสามสูตรนะครับตัวที่ชนกันครบสามสูตรนะครับก็ จะมีเลขหกนะครับ มีเลขเก้านะครับหนึ่ง สอง สาม ส่วนตัวอื่นนะครับก็จะมีหนึ่งสูตรสองสูตรนะครับเลขสองนี่มีหนึ่งสูตรเลขห้ามีสองสูตร เลขแปดมีสองสูตรนะครับ เลขเจ็ดมีสองสูตรเลขศูนย์มีหนึ่งสูตรเลขสามมีหนึ่งสูตร ก็ถ้าเอาตัวชนนะครับวัดดวงวัดใจก็ หกกับเก้านะครับชนกันอยู่ที่ หกกับเก้า หนึ่งกพ หกแปดนะครับ หกกับเก้าจะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับหรือใครจะวัดดวงวัดใจไปกับสูตรคู่คี่นะครับเลือกคู่คี่ที่ลงให้เมื่อเช้านะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ